สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ นั่งรถไฟ Chamonix โค้ชบอกว่าวันนี้ไม่มีแดดนะ แต่ว่า จองรถไฟไปแล้วก็ไปดูกันเลย นี่นะคะทุกคน นี่จะเป็นน้ำที่ไหลจากภูเขาอะ
เราก็ขึ้นรถไฟเล็กๆเพื่อมาดู Mer de Glace นะคะ
นี่นะคะก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว แต่คือวันนี้มันแบบ อันนี้หมอกเยอะอะก็ไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นทะเลนะ เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ แต่ว่าก็ไม่มีน้ำแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Chamonix นะคะ เราก็กำลังจะขึ้นกระเช้านะคะ อุ้ย ก็วันนี้มากับเพื่อนแคนาดาแล้วก็ host อันนี้ก็จะเป็นตั๋วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นรอบ อันนี้ก็จะเป็น machine ที่เราจะกำลังจะขึ้นนะ นี่นะคะ มาแล้วนะคะ คน มันสวยมาก Oh my god ทุกคน สวยมาก Oh my god ทุกคน คือมันสวยมากอะแบบ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้มา ขึ้นบันไดกันค่ะ โอ้ นี่นะคะ เห็นวิว 360 องศา นี่ก็เป็นวิว ตอนนี้นะคะเราก็ต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นลิฟต์ ก็เราจะขึ้นไปข้างบนนี้เขาบอกว่ารอ 50 นาที แต่ว่าตอนนี้ก็จะได้ขึ้นลิฟต์แล้ว ตอนนี้นะคะ นี่เป็นข้างหลัง เรากำลังจะต่อแถวไปขึ้นเหมือนเป็นกระจกแก้ว ก็นี่ก็จะเป็นข้างในกระจกแก้ว คิว 50 นาที ถึงคิวเราแล้วนะคะ รอประมาณ 40 นาที ขึ้นมาอีกอัน อันนี้แค่ขึ้นบันไดมาก็ถึงเลย แต่บันไดที่ว่าก็สูงอยู่นะ อันนี้เขาก็จะเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็มีบันไดอีกชั้น แล้วก็อีกชั้นนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือกำลังเดินกลับนะ แล้วดูวิวดิ คือแบบ ก็เดินเยอะนะ กว่าจะถึงอี téléphérique อะ téléphérique ก็คือกระเช้านะคะ ลืมแปล ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ได้ที่ดีซะด้วย นี่ คนเยอะมาก โอ้โห นี่ก็เป็นร้านอาหาร คือไม่มีอาหารนะ คือจะเป็นขายเครื่องดื่มอย่างเดียวนะคะ แต่แบบดูวิวที่เขาขาย คือแบบ สวยมากทุกคนคือมาแล้วนะคะ ก็คือต้องขึ้นกระเช้าต่อสองอันใช่ไหม ก็ตอนแรกมาลงอันแรกตรงนู้นแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เลยจะลงไปสู่พื้นดินนะคะ ก็นี่เลย Chamonix ก็คือเราจะลงไป Chamonix แต่ตอนเนี้ยคือเราอยู่ที่ Aiguille du Midi อยู่นะ ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะ ได้ที่ดีสุด ตรงนี้จะเป็นตรงที่แบบตื่นเต้นที่สุดอะดูดูโอ้ย ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ ก็นี่เป็นจากข้างบนแล้วลงมาจากตรงนั้นแล้วลงมาตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านอาหารอินเดียนะ ไปดูกันเลย นี่ก็เป็นวิว Chamonix นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ออกจาก Chamonix แล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้ว
Hold me, kiss me, whisper sweetly.